ทรงนี้ได้ไหมคนดูเนี่ย เห็นปะ มาจุกผมว่าเท่เท่กว่าปล่อยผมอีกว่ะเอาทรงนี้แหละนะทุกคนพี่ก็ขอฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์และกด subscribe ให้พี่ด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้พี่ขอ หนึ่งพัน ไลค์นะครับคนดูช่วยๆกดด้วยนะเออเดี๋ยวนี้กดไม่ถึง หนึ่งพัน ไลค์เนี่ยพี่ไม่ค่อยชอบเลยนะเดี๋ยวพี่จะไม่ทำคลิปแล้วหยอกยังไงกูก็ต้องทำเดี๋ยวกูไม่มีแดกอะทำไงเพราะฉะนั้นพวกเองก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะเว้ยเออแค่ หนึ่งพัน ไลค์ช่วยๆกันกดหน่อยก็สำหรับคลิปในวันนี้นะพี่ก็จะมาเล่นผลผลอะไรคนดูเห็นหน้าปกพวกเองก็รู้แล้วไหนผลบิ๊กมัมอยู่ไหนนี่ไงผลสปิริตนะครับเนื่องจากมันปรับมาใหม่เอาจริงๆมันปรับมานานแล้วแหละแต่ว่าพี่เนี่ยเพิ่งเอามาเล่นนะครับคนดูเห็นเขาบอกว่า skill ใหม่เนี่ยดีกว่า skill เก่าบางคนก็บอกว่า skill เก่าดีกว่า skill ใหม่นะคนดูซึ่งเดี๋ยววันนี้พี่จะมาลองเล่นให้ดูนะครับก็เซตเป็นประมาณนี้เนาะพวกมึงก็ดูเอาเองก็แล้วกันนะครับผมเล่นเป็นสายผลนะครับอัพสายตามนี้นะคนดูก็ก่อนที่พวกเองจะไปดูพี่ล่าค่าหัวเนี่ยพี่ขอฝากอะไรอย่างหนึ่งนะทุกคนดู PerKunGz Shop นั่นเองนะคนดูหรือร้านขายไก่ตันของพี่นั่นเองนะเมื่อทุกคนเข้าเว็บมาเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยเลื่อนลงไปนะครับก็จะเจอเนี่ยครับสินค้าต่างๆมากมายนะทุกคนก็มีหกหมัดดาบคู่เนี่ยหกสิบเก้าบาทแปดสิบเก้าบาทโคตรถูกนะลองมาซื้อกันดูส่วนสินค้ายอดฮิตก็คือสุ่มไก่ตันดาบคู่ไม่มีเกลือมีโอกาสได้เผ่า วี สี่ ขั้นสิบนะทุกคนราคาแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับถ้าเกิดเราสุ่มเนี่ยแล้วเราไม่ได้เผ่า วี สี่ นะทุกคนเราก็ได้ดาบคู่ไปแทนนะแต่ถ้าเกิดเราสุ่มได้เผ่า วี สี่ เนี่ยเราก็ได้ขั้นสิบไปเลยนะเว้ยคนดูโคตรคุ้มนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเองลองมาซื้อได้นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาอีกเนี่ยก็จะเจอเป็นพวกเผ่า วี สี่ นะครับก็ขั้นสิบนะราคาสามร้อย สี่ร้อยก็ลองมาซื้อกันได้นะครับก็อย่าลืมกดที่คลิกที่นี่ด้วยนะครับกดตรงนี้แล้วก็กดไก่ตันแบบสุ่มแล้วก็เลื่อนลงมานะเราก็จะเจอเพิ่มนะครับทุกคนก็จะมีเนี่ยเผ่าเพิ่มขึ้นมานะแต่ว่าตอนนี้ของที่ผมลงเยอะที่สุดน่าจะเป็นเผ่าปลา วี สี่ ขั้นสิบนะแล้วก็สินค้าขายดีอีกอันหนึ่งก็คือกล่องสุ่มเผ่า วี สี่ มีเกลือนะครับมีโอกาสได้รหัสเผ่า วี สี่ ขั้นสิบนะทุกคนราคาแค่ห้าบาทนะคนดูเออเอามาซื้อกันได้นะครับบอกเลยโคตรคุ้มมันก็ขึ้นอยู่กับดวงนะครับคนดูก็ลองมาสุ่มบางคนแบบว่าสุ่มไปก็ไม่ได้อะไรเลยกูก็บอกอยู่ว่ามันมีเกลือมึงไม่ดูล่ะเออถ้าอยากซื้อเนี่ยก็มันเนี่ยมาซื้อเนี่ยราคาสี่ร้อยแปดสิบเก้าเนี่ยครับซื้อแล้วได้เลยแน่นอนนะไก่ตันเผ่าปลา วี สี่ นะก็เดี๋ยวพี่จะปักหมุดลิงก์เว็บไว้ใต้ล่างคลิปนะทุกคนเข้าเกมมาดีกว่าผมบอกเลยว่าเซตนี้นี่ปราบเทพได้แน่นอนนะคนดูผมเห็นคนบวกอยู่เฮ้ยมีคนใช้โมจิเดี๋ยวมึงเจอ มึงเจอกูฉีด มึงเจอกูฉีด นี่นี่ นี่เอ้ยเอ้ยมันเปิดเคนเบนโอ้ ไม่ธรรมดาเนี่ย นี่ไง อืมอืม เฮ้ยผมเก็บได้แล้วผมเก็บได้แล้วมามามาหัวจริงว่าจะต่อคอมโบยากว่ะคนดู มันเกตกันหมดเลยนี่ว่ะโอ้ยเชี่ยเชี่ยชิบหายแล้วดีนะมีเผา เฮ้ยเอ้ย ขอหน่อยเถอะ ไม่ ไม่ไม่ไม่นี่ไงกูได้กูบอกแล้วอะไรของมึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น ยังยังยังออก ทุกอย่างมันต้องเป็นของของกูโอ้โหแม่งใกล้เกิน รู้สึกผมชิน skill เก่ามากกว่านะเฮ้ยโอ้โหไม่น่าทันเอาเอาดึงได้อยู่ไอ้เชี่ยเอ้ย ไปโดนว่ะโดนโดนโดนมานี่ มึงมานี่ เฮ้ยไม่โดนได้ไงนี่ไงนี่ไง ตายซะปิงนะเนี่ยไอ้นี่ปิงหัวแตกหมื่นเจ็ดผมผมเฮ้ยค่าหัวเท่าไหร่อ่ะยี่สิบสอง เอ็ม เลยเหรอตึงๆอะครับไอ้นี่ปั๊มค่าหัวมาหรือเปล่าทำไมแบบมันค่าง่ายจังเลยคนดูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนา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 ยหยุดก่อนเดี๋ยวเราเรียงของก่อน เฮ้ยเอาโอ้โหยัดแม่ ชิบหายแล้วกูวาร์ปขึ้นต้นไม้เฉยดีนะรอดตายไป นี่ไงแล้วก็ฉีด โดนไหมหน้าโดนสักหน่อยเถอะ เว้ยไม่โดนเลย นี่ไงปาดไป นี่สตัน อืมตอดไป อืม เดี๋ยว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  โอ้ย มาดิมาดิแข่งแล้วไหมแข่งก็หยุดไม่อยู่ครับแข่งก็หยุดก็หยุดกูไม่อยู่ตายไปซะหัวแตกคมๆอะครับคิดเหรอว่าของแข็งแค่นี้จะหยุดพี่ได้มันหยุดไม่ได้นะครับน้องเองไม่ใช่ผู้หญิงไงที่จะทำให้พี่แข็งอะฮะ โอเคครับคนดูตอนนี้พี่เปลี่ยนฝั่งแล้วเดี๋ยวพี่จะไปถล่มมันกันนะข้าพบเป้าหมายแล้ว สามสองหนึ่ง ไม่เคยโดนมึงมานี่เลยไก่ตายไปซะ ฉีดนี่นี่ ตายแน่นอน อู้อย่างน้อยก็ได้ค่าหัวเฮ้ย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  stop stop เราพบเป้าหมายหนึ่ง นี่ไงโอ้โหทำไมช่วงนี้คนเล่นผลน้ำแข็งโคตรเยอะเลยวะคนดูโอ้ยโอ้ยเป็นเพราะพี่แน่นอนเลย ชีดสวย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  นี่มานี่นี่นี่ไงนี่ไง combo combo เฮียอะไรไม่รู้แต่มันมาเหนือแค่นั้นแหละนี่ไงแล้วกูมาเหนือ ไม่ตายอีกคนดูชิบหายแล้วมันหนีอย่าให้มันหนีอย่าให้มันหนี ไม่หยุด ไม่หยุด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 โอ้โหไม่ตายอีกไอ้เหี้ยเอ้ย เออโดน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 ตายแม่งเอ้ย ไม่ตายอีกหนังหมาหรือหนังควายมานี่ เออ ไอ้เหี้ยเอ้ยเออสวยสวย ไม่ตายอีกไอ้เหี้ย เฮ้ยตายเรียบร้อยหัวแตกไอ้นี่จะมาลาดกู
MARU SHOP ร้านบริการกดผลและ game pass rate เจ็ดเท่านั้นยังไม่พอยังมีรหัสไก่ตันอีกมากมายนะครับถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ
นั่นไงไอสัตว์เอ้ยกูคิดไว้อยู่แล้วดีนะอู้ อืมมานี่ มานี่มานี่มานี่ อืมนี่ไงนี่ไง มาดิ โอ้ยไม่โดนอืมไม่โดนเลย กูทะลุทะลวง โอ้ Nope. เฮ้ยชิบหายแล้วคนดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้เอาตื่นหนูเกือบแล้วเกือบแล้วผม กูเกือบแล้ว อืมไม่โดนอีกเจอแต่พวกหนีนะครับคุณดู นี่ไงโดนโดนโดนเต็ม ติดไฟอ่ะน่ะ เรียบร้อยติดไฟตาย <laughs> สภาพจะหนีอ่ะคิดดีๆหน่อย ผมเจอศัตรู ดึงมา สวยไม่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  อือหือ นี่ไง โอ้ shit โอ้โอ้โอ้ดีนะผมเปิดเผ่าไว้อยู่แล้วมีเผ่าตื่นด้วย แล้วไม่ต้องกลัวนะคนดู โดน combo ใส่เต็มเลย นี่ไงมันจะไปไหนโอ้ shit โอ้ยาอยาอยาไอ้พระไอ้พระ ไม่มีบทก็ยังจะเข้าเฟรมไม่มีบทก็ยังจะเข้าเฟรมมึงมานี่ มึงไม่มีบท นี่ไงไม่มีบทโอ้โหแม่งเอ้ยไม่น่าตามค่าเลย นี่ไงค่าเสียเวลามึงต้องรับผิดชอบทุกอย่าง นี่ต้องรับผิดชอบต้องรับผิดชอบติด burn ตายนะเอ้าเอ้าเอ้า นี่อ่ะโอ้ยโอ้โหชิบหาย โดนครับ หัวแตกคมๆไปไฮเปอร์เก็บหมดครับจังหวะเนี้ยเซิร์ฟนี้คือแบบพี่เก็บหมดทุกคนเลยนะเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยต้องกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง หนึ่งพัน ไลค์แล้วนะคนดูไอ้ป้าน้อง นี่ไงเอาเอาอีกเอาอีกก็ลุยเลยครับ เอาอีกก็ลุย อืมอืม นี่ไงนี่ไง combo ขั้นสุดยอดนี่โอ้ยเฮ้ยยายโอ้โหชิบหายแล้วมันเป็นน้ำแข็ง รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้วเรามีเผ่าเรามีเผ่าไม่ต้องกลัว สวยครับ อ้าวจะหนีไปไหนหรอ จะหนีไปไหนหรอนายอ่ะ นายจะหนีไปไหนเออนี่ไงหัวแตกสามทับสามคมคมไปคนดูเป็นเพราะว่าพลัง เอฟ ซี ทุกคนเนี่ยช่วยพี่กดไลค์นะพี่ก็เลยฆ่ามันได้นะครับ เออผมเกือบลืมไปเลยคนดูว่า skill ไอไอผลไอเนี่ยมันสามารถเรียกไอพวกลูกน้องได้นะเนี่ยเออแบบนี้ต้องจัดพวกมันสักหน่อยแล้วคนดู เอ้าชิปหายแล้วกูมึงมานี่ ลูกน้องกูลูกน้องกูจงออกมา นี่ไงล็อกใครโดนไม่รู้อะ โอ้โห โอ้นี่นี่ กระนำโดนกระนำ กระนำจัดมึงจะไปไหน มึงจะไปไหนมานี่ก่อนกลับมานี่ก่อน ฮะไอ้หนุ่ม โดนครับตายกลางอากาศไปโอ้โห สวยๆคมๆงามๆเนาะมาอีกสักตัวดิ นี่เจอลูกน้องกู เฮ้ยมึงจะไปไหนฮัลโหล นี่ไงลูกน้องลูกน้องออกมา ล็อกมันล็อกมัน โอ้โห แม่งโคตรน่าสงสารอะ ตายซะหัวแตกเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนฝั่งมาทรยศไอ้นี่ดีกว่านะเพราะไอ้นี่มันอยู่มาลีนะคนดู โอเคตอนนี้พี่เปลี่ยนฝั่งแล้วนะครับโอ้ยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย What the fuck เอ้าจังหวะนี้กูโดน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 เล่นเลย นี่เดี๋ยวเรียกลูกน้องด้วยเรียกลูกน้องนี่กบกูเรียบร้อยครับเอาโอ้โหแม่งเอ้ยคุณน่าจะคิวมันก่อนแม่งออกเกมไปก่อนซะละ นี่ไงอุ้ยชิบหายแล้วโดนเล่น อะไรครับอะไรครับเดี๋ยวกูเสกลูกน้องกูมาจัดการมึงแน่นอนไม่ต้องห่วงนี่นี่ลูกน้องกู โอเคครับโอเคครับมา มานี่หัวแตกไหมอืม ใส่เต็ม โอ้ชิตโอ้ดีนะมีเผา โอ้ยลูกน้องลูกน้องลูกน้องกูลูกน้องกูจงออกมา ออกมาให้หมด มีตัวเหี้ยอะไรมั่งไม่รู้ออกมาให้หมดแค่นั้นแหละเออล็อกโอ้โหไปล็อกบอทเฮ้ยเผาตื่นก่อนแล้วกันจังหวะเนี้ย มาครับกูไม่เกรงกลัวอะไรแล้วลูกน้องกูออกมาให้หมด อืมโอ้โหดูดูเหมือนวิ่งเร็วขึ้นนะเนี่ย นี่ไงครับ นี่ไง ลูกน้องลูกน้องโอ้ยไม่นะ เชด โอ้โอ้ นี่ไงเรียบร้อยหัวแตกครับคมคมลูกน้องลูกน้องกู ไม่นะ เสกมาให้หมดเนี่ยต้นไม้ต้นตะเคียนต้นที่อะไรเสกมาให้หมดนี่ครับเสกกบด้วย โอ้ยมันผิวมันผิวเอ้ามาดิมาดิ หัวแตกนะอุ้ยเปิดเคนเป็นในคนดูไอ้นี่คนไทยชัวร์เลย โอ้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  อือตาย หัวแตกเอ้าได้ไหมนั่นน่ะเฮ้ยยังยังมันยังไม่ตาย โอ้โอ้กูโดนบอดอีก นี่ไงหัวแตกไปซะโอ้ยตอนนี้เหมือนมันลุมผมเลยคนดู เอามาดิมึงก็มาดิ เอาเอาเอา นายจวัดคือนายจวัดว่างั้น โอ้โห มานี่ ตายหัวแตก อืมมันเออมันมาลีนหมดเลยนี่หว่าคนดู มามาครับ เอาเอาเอา ติด burn นั่นน่ะติด burn นั่นน่ะ burn baby burn น่ะรู้จักเปล่า burn baby burn เอาโหติดกูติด ฉีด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  ไม่เคยจะโดนอ้าวโดนเฉยนึกว่าจะไม่โดนซะแล้ว มันมากันหมดเลยทุกคนมันมากันหมดเลยอะไรวะเนี่ย นี่ไง นี่ไง โอ้ shit นี่อืมชาร์จเต็มเป้า มานี่มานี่ ฮือทะลุทะลวงเออหัวแตก ฉีดพ่อกูเป็นนักฉีดพ่อกูเป็นนักฉีดนี่ไงหัวแตกไปซะโคตรแรงนะคนดูผสมกับเผาตื่นอีกอะคอมโบนี้คือที่สุดแล้ว อ๋อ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  วอนส้นตีนไงนี่ไงวอนส้นตีน วอนส้นตีนเหรอ ไว้ไม่โดนว่ะ ไม่โดนได้ไงอ่ะ เอ้าเพิ่งโดนตอนท้าย ตายไปซะโอ้ยพอแล้วมั้งเลิกเล่นได้แล้วมั้งคลิปเนี้ยนี่ผมว่าผมได้คิวค่อนข้างเยอะแล้วนะคนดูโอเคก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe พี่ด้วยแล้วกันคลิปนี้พี่ขอ หนึ่งพัน ไลค์แล้วกันนะครับผมช่วยๆกด sub เดี๋ยวพี่จะสองแสนและช่วยกดหน่อยแล้วกันนะครับคนดูพี่คิดว่าถ้าเกิดพี่ลงคลิปนี้ไปเนี่ยก็น่าจะสองแสนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นช่วยๆกดด้วยนะครับกด sub นะแล้วก็กดไลค์ด้วยสำหรับคลิปนี้พี่ไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บมา
ก็มีเพียงเธอแค่คนเดียวให้ฉันข้างใครเธอคนเดียวให้เธอได้อยา เฮ้เฮ้ ก็ฉันมีเธอเป็นตัวเป็นตนให้คิด